ไม่ได้อวด ออกรถหรูป้ายแดงสองคันรวด หนูเล็กก่อนบ่าย เป็นอีกนักแสดงตลกหญิงสำเนียงใต้สำหรับหนูเล็กก่อนบ่าย เป็นนักแสดงตลกหญิงชาวไทย ที่เป็นเจ้าของวลี ไม่เห็นจะยากเลยกากะ จนติดปากและติดหูผู้ชมละครสะใภ้เจ้าสัวกันไปทั่วบ้านทั่วเมือง ซึ่งปัจจุบันนี้เจ้าตัวนั้นก็ได้มีโซ่ทองคล้องใจหนึ่งคน นั่นก็คือ น้องวินบุตรชายสุดที่รัก ที่ตอนนี้น้องวินได้โตเป็นหนุ่มแล้วด้วย และล่าสุดก็ทำเอาฮือฮาในโลกโซเชียล เมื่อตลกชื่อดังอย่างหนูเล็กก่อนบ่าย ได้อวดรถหรูป้ายแดงสองคันรวด จากความประหยัดอดทน โดยชาวโซเชียลได้เข้ามาคอมเมนต์ IG กันเป็นจำนวนมาก ซึ่งงานนี้หนูเล็กก่อนบ่าย ได้โพสต์ระบุข้อความว่า วันนี้เป็นวันดีอีกวันของหนูเล็กค่ะ ขยันประหยัดอดทน สักวันสิ่งที่ฝันก็จะมาถึงนะคะทุกคน สู้ๆไปด้วยกัน หนูเล็กกากา YouTube กากา Channel เข้าไปอมยิ้มกันได้นะคะ ดูให้จบด้วยนะคะ ขอขอบคุณข่าวจากมุมข่าว .com ครับ และถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ